โอ้ อุ้ยโบนัสมาเลย <laughs> หรืออุ้ยมาเว้ยพันแปดเลย เอาว่ะ เอ้ยเจอแน่เจอสิบสามไปเอ้ยอุ้ยนี่ไงหกร้อยโอ้ย
คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำและใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ อู้ คามุย ไปแล้ว
เอาล่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนะฟาโรซองเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับผมนะกระปัง พอดีเขาเดิมสุดรอคนนี้เหมือนเดิมนะ <laughs> เออมาในงบ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะมาที่ ยี่สิบห้า เดิมพันเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมนะแล้วก็ห้าสิบ แล้วก็ speed ไปเลยนะเขาเรียกว่าอะไรวะเออเทอร์โบเออ เทอร์โบนะทุกคนนะ มาอู้ยร้อยห้าสิบมาคุณผู้ชมนะโอ้ อุ้ยโบนัสมาเลย <laughs> อุ้ยอยู่ดีๆก็มานะครับโอ้ยก็เอาดีก็เอาดี ไม่เอาก็ไม่ได้แล้วนะสิบหก free spin ไปลูกไป ปรืบปั๊บง่อย ยังไงฮะ เออ สาม รึบอุ้ยมาเว้ยพันแปดเลย เอาว่ะ เอ้ยเจอแน่เจอแน่เจอแน่ <laughs> โอ้เอาเรื่องจัดจัดอ่าไปหกไป เจ็ดไป ปึ๊บโอ้โหครึ่งทางแล้วคุณผู้ชม ปึ๊บโอ้โหมาน้อยอย่ามาแค่ครั้งเดียวบ้าบอ เอ้ยนี่ไงสามร้อยกับร้อยยี่ก็ได้อยู่นะเออ สิบสองนะคุณผู้ชมสิบสามไปเอ้ยอุ้ยนี่ไงหกร้อยโอ้โห แจ่มโป๊ะแจ่มบ้าจริงๆเลยเจียวคุณผู้ชมมาเอาเรื่อง ก็มาดิก็มาดิอูดอูด รึบอุ้ยหกสิบ อืมโอ้ได้มาสองพันเก้าสามสิบนะคุณผู้ชมนะโอ้ แจมโบแจมม้าแจมแบ้เลยโอ้ย อะไรอ่ะ สองพันเก้านะโอ้โหตอนแรกสองพันห้านะทุนเรา โอ้โหห้าพันสองนะเฮ้ย ดีเด็ดจัดจัด อะไรครับเนี่ย เอาล่ะคุณผู้ชมวันนี้ต้องโอ้คลิปสั้นไปว่ะแต่มันทีเด็ดมากเลยวันนี้ ห้าพันสองนะเอ้ยโบนัสทีเดียวมาก็อยู่ตัวแล้วนะนี่ นี่คือข้อคิดของคนที่ไม่โลภมากนะคุณผู้ชมนะ เอออ่ะวันนี้คลิปอาจจะสั้นไปหน่อยต้องขออภัยคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อีกเช่นเคยนะ ใครที่เข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมนะ อย่าลืมกด กระดิ่งแจ้งเตือนเวลาคลิปเด้งด้วยนะครับนะ เออสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับนะ สวัสดีครับผม